ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ BangkokOnSite Lite กับผมไอเดียดารันพบครับ ถ้าคุณผู้ชมติดตามรายการ BangkokOnSite มาเรื่อยๆ ก็อาจจะเห็นว่าส่วนใหญ่เรามักจะพาไปชมโครงการก่อสร้างที่อยู่ระหว่างดำเนินการ หรือหลายโครงการก็เสร็จสมบูรณ์และเปิดให้บริการแล้ว แต่ในวันนี้อาจจะต่างไปสักหน่อย เพราะผมจะพาทุกคนมาชมอีกหนึ่งพื้นที่ดำเนินโครงการที่ยังไม่ได้เริ่มก่อสร้าง แต่อยู่ในช่วงเตรียมการและหาข้อสรุปว่าจะเดินหน้าต่อไปยังไง โดยโครงการแห่งนี้ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างมีความสำคัญ ในฐานะของแนวคิดการแก้ปัญหาการจราจรที่เรื้อรัง แต่ในขณะเดียวกันก็มีผู้ที่เห็นต่างและออกมาคัดค้านว่าโครงการนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำ และที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี้ก็คือโครงการแก้ไขปัญหาการจราจรบนถนนรามคำแหง 24 นั่นเองครับ เหตุผลสำคัญที่เป็นจุดเริ่มต้นของโครงการนี้ก็คือพื้นที่บริเวณถนนรามคำแหง 24 หรือที่หลายคนเรียกว่าถนนหัวหมาก ซึ่งเป็นถนนที่เชื่อมต่อจากถนนรามคำแหง ผ่านพื้นที่ด้านทิศใต้ของมหาวิทยาลัยรามคำแหง ผ่านจุดตัดถนนถาวรธวัช ผ่านพื้นที่ของการกีฬาแห่งประเทศไทยรวมทั้งสนามราชมังคลากีฬาสถาน ไปสิ้นสุดที่จุดตัดกับถนนศรีนครินทร์ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อไปสู่ถนนกรุงเทพกรีฑา มีระยะทางรวมประมาณ 3.7 กิโลเมตรครับ ทีนี้จุดที่เป็นปัญหาเนี่ยก็คือระยะทางประมาณครึ่งหนึ่งทางด้านทิศตะวันออกของถนนสายนี้ เป็นถนนใหญ่ที่มี 6 ช่องจราจร ฝั่งละ 3 ช่องไปกลับ แต่ช่วงที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งทางด้านทิศตะวันตก ตั้งแต่ทางแยกจากถนนรามคำแหงเข้าไป จนตลอดแนวที่ผ่านข้างมหาวิทยาลัยรามคำแหงและกกทเนี่ยจะถูกบีบลงเหลือแค่ 2-3 ช่องจราจรเท่านั้นทำให้เกิดปัญหาคอขวดการจราจรขึ้น ยิ่งช่วงเวลาเร่งด่วนเช้าเย็น บริเวณนี้ก็มีรถติดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นำมาซึ่งแนวคิดที่จะหาทางแก้ไขด้วยสารพัดวิธีในหลายยุคสมัยที่ผ่านมา ซึ่งจะมีแนวทางไหนบ้างและล่าสุดจะออกมาเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ถนนศรีนครินทร์ฝั่งมุ่งหน้าแยกลำสาลี แล้วกำลังจะเลี้ยวซ้ายที่ทางแยกต่างระดับศรีกรีฑาซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างถนนกรุงเทพกรีฑาทางฝั่งทิศตะวันออก และถนนรามคำแหง 24 ทางฝั่งทิศตะวันตก ตัดกับถนนศรีนครินทร์ที่พาดผ่านตรงกลางตามแนวทิศเหนือใต้นะครับ เมื่อเราเลี้ยวซ้ายข้างหน้านี้แล้วเราก็จะเข้าสู่ถนนรามคำแหง 24 หรือถนนหัวหมากที่เป็นประเด็นหลักของเราในวันนี้ครับ เดี๋ยวพอเราผ่านช่วงทางลาดเชื่อมต่อกับสะพานต่างระดับตรงนี้ไปแล้ว เราจะได้เห็นว่าเส้นทางบนถนนรามคำแหง 24 ตรงช่วงนี้เนี่ยจะมีความกว้างถึง 6 ช่องจราจร พร้อมกับเกาะกลางขนาดใหญ่ มีความโปร่งโล่งเหมือนถนนตัดใหม่หลายๆสายที่รองรับการพัฒนาได้หลากหลายในอนาคต อย่างไรก็ตามพอเราเลยจุดนี้ไปประมาณ 1.5 กิโลเมตร ตัวถนนก็จะถึงจุดที่ถูกบีบให้แคบลง เหลือเพียง 2 ช่องจราจรสวนกัน หรือก็คือเหลือแค่ฝั่งละเลนเดียวเท่านั้นเองซึ่งเราจะเห็นได้ว่าความคล่องตัวในการเดินทางจะลดลงอย่างชัดเจน ทำให้ที่ผ่านมามีการเสนอแนวทางแก้ไขปัญหานี้มาตลอดนับ 10 ปี และหนึ่งในทางออกที่ถูกพูดถึงกันอย่างต่อเนื่องยาวนานที่สุด ก็คือการสร้างทางยกระดับคร่อมเหนือถนนเดิมตลอดช่วงที่เป็นปัญหาคอขวดนั่นเองนะครับ ลักษณะโครงการก็จะเป็นการก่อสร้างทางยกระดับขนาด 2 ช่องจราจร กว้าง 7.2 เมตร ยาวประมาณ 1.5 กิโลเมตร เริ่มต้นจากสะพานข้ามคลองจิก เลี้ยวซ้ายที่ 3 แยกเข้าสู่ถนนถาวรธวัชไปลาดลงสู่ระดับพื้นดินที่เกาะกลางถนนถาวรธวัชรวมทั้งจะมีการปรับปรุงและซ่อมแซมถนนเดิมด้านล่างที่ปัจจุบันอยู่ในสภาพทรุดโทรมในระยะทางประมาณ 700 เมตร รวมเนื้องานทั้งโครงการเท่ากับ 2,200 เมตร ซึ่งหลายปีที่ผ่านมาก็เกิดความล่าช้า เพราะว่าทางกทมรอให้โครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้ม คืนผิวจราจรถนนรามคำแหงทั้งหมดก่อนค่อยเริ่มการก่อสร้างโครงการนี้ เพราะถึงแม้จะอยู่บนถนนคนละสาย แต่ก็มีความเชื่อมโยงกัน ส่งผลกระทบด้านการจราจรถึงกันโดยตรงนั่นเองครับ ข้างหน้าของเราก็เป็นสะพานข้ามคลองจิก ซึ่งเมื่อผ่านตรงนี้ไปก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของทางยกระดับตามแผนงานแล้วนะครับ ตรงจุดนี้ก็มีป้ายประชาสัมพันธ์โครงการล่าสุดที่ทางกทมนำมาติดตั้งไว้เมื่อปีที่แล้ว จากข้อมูลบนป้ายก็ระบุว่าโครงการนี้เป็นของสำนักการโยธา มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าโครงการก่อสร้างปรับปรุงถนนรามคำแหง 24 และถนนหัวหมาก โดยมีกรอบเวลาดำเนินการตามสัญญาอยู่ที่ 720 วัน จากวันที่ 18 พฤษภาคม 2565 ถึงวันที่ 6 พฤษภาคม 2567 ภายใต้งบประมาณ 729,777,000 บาท โดยมีผู้รับจ้างคือบริษัท IETL จำกัด แต่ไม่มีการระบุว่าจะมีการก่อสร้างหรือปรับปรุงอะไรตรงไหนบ้าง อย่างไรก็ตามในเว็บไซต์ของบริษัท IETL ได้ลงข้อมูลโครงการไว้เช่นกัน แต่ว่าไม่ได้มีการระบุวันที่ เป็นภาพจำลองโครงการโดยมีทางยกระดับอยู่บนเกาะกลางเหนือถนนเดิม แต่ตัวเลขมูลค่าโครงการที่ระบุไว้ในเว็บไซต์กลับอยู่ที่ 1,153,736,000 บาท สูงกว่าที่อยู่ในประกาศของกทมกว่า 400 ล้านบาท ซึ่งทางเราก็ยังไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าข้อมูลไหนราคาไหนเป็นข้อมูลล่าสุด และทั้งสองราคานั้นมีการดำเนินการที่แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ จากตรงนี้เป็นต้นไปถนนรามคำแหง 24 ก็จะผ่านจุดคอขวด เหลือแค่ 2 ช่องจราจรสวนกันอย่างที่เห็นเลยนะครับ ซึ่งตามแผนแล้วทางกทมจะทำการย้ายผู้ค้าบนทางเท้าที่กีดขวางพื้นที่การก่อสร้างออกไปก่อน ตั้งแต่เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว เพื่อปรับทางเท้าเป็นช่องจราจรทดแทน แล้วเปิดพื้นที่กลางถนนให้นำเครื่องจักรก่อสร้างเข้ามาดำเนินการในลำดับต่อไป แต่เหมือนว่าจนปัจจุบันก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการอะไร ทางเท้าโดยรอบก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมครับ อย่างไรก็ตามทันทีที่มีการเปิดเผยรูปแบบโครงการออกมาเนี่ยทางยกระดับที่ว่านี้ก็ถูกคัดค้านจากชาวชุมชนหลายคนที่อยู่อาศัยในบริเวณนี้ทันที เนื่องจากเกรงว่าจะทำให้เกิดผลกระทบต่อภูมิทัศน์อย่างรุนแรง เพราะถนนเดิมด้านล่างก็แคบมากอยู่แล้ว ถ้ามีทางยกระดับมาคร่อมก็จะยิ่งมืดแล้วก็อึดอัดเหมือนอยู่ในอุโมงค์ทึบๆ รวมทั้งปัญหาฝุ่นควันจากการก่อสร้างที่จะมีผลต่อการใช้ชีวิตในช่วงเวลาหลายปีที่อยู่ระหว่างดำเนินการ จากเสียงคัดค้านนี้เนี่ยทางกทมเขาก็ได้พยายามหาทางแก้ไขปัญหามาตลอด ทั้งการลงพื้นที่สำรวจหน้างานจริง รับฟังความคิดเห็นพร้อมประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจกับชุมชน และจัดทำมาตรการป้องกันมลภาวะจากการก่อสร้าง เพราะทางกทม.ก็มองว่าการมีทางยกระดับแห่งนี้เนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาได้จริง และยังเป็นการลดมลภาวะเดิมได้คุ้มค่ากับผลเสียจากภูมิทัศน์ในระยะยาว เพราะหลังจากมีสะพานแล้ว ปัญหารถติดที่เคยมีก็จะน้อยลง การจราจรคล่องตัวมากขึ้น มลพิษสะสมจากรถยนต์ก็จะน้อยลงไปด้วย แล้วยังลดเวลาการเดินทางเข้าออกชุมชน เพิ่มคุณภาพชีวิตให้ประชาชนได้อีกมาก ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน แล้วแต่ละคนก็อาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันออกไป ถ้าคุณผู้ชมมีความเห็นยังไงก็แบ่งปันกันเข้ามาทางคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ทางขวามือของเราตรงช่วงนี้ก็เป็นพื้นที่ของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ ที่เราผ่านกันมาเมื่อกี้ก็เป็นทางเข้าสนามราชมังคลากีฬาสถานบริเวณประตู 5 และอาคารที่ทำการแห่งใหม่ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยด้วย จะว่าไปพื้นที่ริมถนนสายนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญมากเลยนะ แต่ภูมิทัศน์โดยรอบนี่สมควรจะได้รับการปรับปรุงให้เรียบร้อยสวยงามมากกว่านี้จริงๆครับ เพราะปัจจุบันอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าทรุดโทรมมาก ทั้งทางเท้า ผิวจราจร รวมทั้งการปล่อยให้มีรถมาจอดริมทางเท้ากันอยู่เห็นๆ ทั้งๆที่ถนนก็แคบจนจะสวนกันไม่ได้อยู่แล้ว ก็ต้องดูกันว่าถ้าโครงการก่อสร้างปรับปรุงถนนที่ว่านี้ได้เริ่มดำเนินการไปแล้ว จะทำให้พื้นที่บริเวณนี้เปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับ และข้างหน้าของเรานี้ก็จะเป็นสามแยกจุดตัด ที่ถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็จะเข้าสู่ถนนถาวรธวัชครับ ตามแผนแล้วแนวทางยกระดับจะเลี้ยวซ้ายไป แล้วค่อยๆลดระดับลงสู่พื้นดินที่เกาะกลางถนนถาวรธวัชซึ่งเป็นถนนขนาด 6 ช่องจราจรที่ตรงไปตัดกับถนนพระราม 9 และไปสิ้นสุดที่ถนนพัฒนาการ แต่ในวันนี้เราจะมุ่งหน้าตามถนนรามคำแหง 24 ต่อไป เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นพื้นที่ส่วนที่ไม่ได้อยู่ในโครงการก่อสร้างปรับปรุง แต่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของคอขวดช่วงสุดท้าย ก่อนไปทะลุออกถนนรามคำแหงครับ พอผ่านทางแยกมาเราก็จะเห็นได้ว่าถนนในช่วงนี้กลายเป็น 3 ช่องจราจร เป็นขาไป 1 ช่องและขามา 2 ช่อง แต่ก็ยังมีความคับแคบไม่ต่างไปจากช่วงก่อนหน้านี้นะครับ จะมีที่แปลกๆก็ตรงนี้นิดนึง เพราะเป็นผลมาจากผังที่ดินฝั่งมหาวิทยาลัยรามคำแหงที่เว้าเข้าไป ทำให้พื้นที่ถนนแผ่กว้างออกเกินเท่าตัวเป็นช่วงสั้นๆ ก่อนจะบีบกลับไปแคบเหมือนเดิมด้านหน้า ทำให้เขามีการจัดพื้นที่ตรงจุดนี้ไว้เป็นที่กลับรถบริเวณเกาะกลางนั่นเองครับ และที่เราเห็นมาทั้งหมดนี้ก็คือแนวโครงการก่อสร้างปรับปรุงถนนรามคำแหง 24 และถนนหัวหมาก ที่คาดว่าจะได้เริ่มเห็นความคืบหน้ากันจริงๆจังๆในอีกไม่นานนี้นะครับ อย่างไรก็ตามล่าสุดเมื่อช่วงประมาณเดือนสิงหาคมปี 2565 ก็มีกระแสข่าวออกมาว่าอาจจะยกเลิกโครงการก่อสร้างสะพานแล้ว จะได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องภูมิทัศน์รวมทั้งประหยัดงบประมาณด้วย เนื่องจากทางมหาวิทยาลัยรามคำแหงได้ให้ความอนุเคราะห์ให้สำนักการโยธาสามารถใช้พื้นที่ของมหาวิทยาลัย ในการขยายถนนเดิมที่ระดับพื้นดินให้เป็น 4 ช่องจราจรได้แต่ข่าวนี้ก็ยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ และหลังจากนั้นก็ไม่มีความคืบหน้าใดๆให้ประชาชนได้รับทราบกันอีกเลย ซึ่งสรุปแล้วโครงการนี้จะเดินหน้าต่อไปในทิศทางไหน จะได้เริ่มก่อสร้างเมื่อไหร่ และจะสามารถหาจุดสมดุลระหว่างการแก้ปัญหาการจราจรกับผลกระทบต่อชุมชนได้ยังไง ทาง BangkokOnSite ก็จะขอร่วมเกาะติดโครงการนี้กันต่อไป และหากมีความคืบหน้าอะไรออกมา เราก็จะนำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันทันทีเลยนะครับ ชมจบแล้วหากใครมีข้อเสนอแนะหรือประเด็นอะไรที่อยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับโครงการแห่งนี้รวมทั้งรายการของเราก็ร่วมแสดงความเห็นกันได้อย่างอิสระเช่นเคยและถ้าถูกใจรายการของเราก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็สามารถกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามชมการอัปเดตสถานที่ที่น่าสนใจแห่งอื่นๆจากรายการของเราต่อไปได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในรายการ Bangkok on Site และ Bangkok on Site Lite ตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ